อ้าว ลืมเปิดไมค์ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูธิดาฮาวปินใจอีกครั้งนะคะ กับนักเรียนในชุมนุมปั้นนักประชาสัมพันธ์มืออาชีพ ตอนนี้เวลา 14:20 น.ค่ะ กลับมาเจอกับครูจอยอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ที่ครูจอยเห็นมีไกลกังวล วินิชชา ทะมนวัน รินลดา นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบฟ้าที่ทักบอกครูจอยนะ เมื่อกี้ครูจะลืมเปิดไมค์จริงๆแหละ ฉันธนิตเข้ามาแล้ว โอ้ ธันวรัตน์ก็เข้ามาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนจ้า โอ้ กุศลินก็เข้ามาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ I love my อะไร cat because อะไรยาวมาก Because I really fresh คือใครคะ rename ให้ครูจอยด้วยค่ะ ไม่รู้เลยน้องอะไรเอ่ย I love my cat <laughs> อ๋อ วชิรยา อันซีเนาะ
สวัสดีค่ะครูหนูอยู่กับบูมนะ
อ๋อ อยู่กับบูมเหรอ โอเค slash เลขที่ เอ้ย slash ชื่อบูมด้วยสิ วชิรยา แล้วก็ต่อด้วยชื่อบูมด้วยดิ จะได้รู้ว่าวชิรยาอยู่กับ เอาชื่อเล่นก็ได้ ชื่อจริงก็ได้นะ รีเนมให้ด้วยจ้า อันซีน ให้รู้ว่าอยู่กับใครนะจ๊ะ แม่บูมไม่ให้ออกบ้านไม่ใช่เหรอ ทำไมบูมมาอยู่บ้านอันซีนอ่ะ แปลกอ่ะ
อ๋อครูวันนี้ม.6มาถ่ายหนังสือรุ่น
ฮะ ไม่ได้ยินเลยว่ะ
วันนี้ม.6มาถ่ายหนังสือรุ่นค่ะครู
อ๋อ แม่เลยปล่อยออกบ้านใช่ปะ <laughs> ดูแลตัวเองเด้อ โอเค วันนี้ถ่ายหนังสือรุ่นม3ม6โชว์เข้ามาแล้วจ้า โชว์เข้ามาแล้ว พี่โชว์เข้ามาแล้วโอเคงั้นครูจอยขอเริ่มเลยละกันนะคะครูจอยขอเริ่มเลยละกัน สวัสดีทุกคนนะคะครูจอยขอแชร์หน้าจอให้ดูอะไรนิดนึงนะคะ เด็กๆขา เด็กๆดูสิ่งนี้ค่ะ เด็กๆคิดว่านักประชาสัมพันธ์ที่ดีควรจะมีอะไรบ้างเด็กๆพิมพ์ส่งแชทมาค่ะเพื่อเป็นการเช็คชื่อไปด้วยนะคะ อย่างอันซีนกับบูมเนี่ยอยู่กันสองคนเนาะก็น่าจะคิดแตกต่างกันบ้างแหละก็ให้พิมพ์ข้อความหนึ่งเป็นอันซีนเนาะวงเล็บอันซีนแล้วก็อีกข้อความหนึ่งก็วงเล็บบูมเงี้ย นะคะส่งเข้ามาค่ะส่งเข้ามาอาจจะมีมากกว่าหนึ่งข้อก็ได้นะคะนักประชาสัมพันธ์ที่ดีต้องยังไงคะ ให้1 นาทีค่ะขออนุญาตจับเวลานะคะเด็กๆ ต้องยังไงคะการเป็นนักประชาสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย ต้องยังไงจ๊ะโอ้ส่งมาแล้วจ้า โอ้ ต้องมีความรับผิดชอบค่ะอันนี้จริง ทุกอาชีพเลยไม่ใช่แค่ว่าอาชีพนักประชาสัมพันธ์หรืออาชีพ PR นะคะ มีความรอบรู้ นี่ของอันซีน มีความขยันจริงถูกต้องต้องรอบรู้ทุกเรื่องค่ะ พูดง่ายๆก็คือต้องเผือกมันทุกเรื่องไม่ใช่ <laughs> เผือกให้รู้เรื่องจริงค่ะ ให้รู้เรื่องจริงนะคะให้รู้เรื่องที่มันเป็นความจริงค่ะจะได้เอามาสื่อสารแบบจริงๆไม่ใช่ใส่ไข่ใช่ไหมคะถูกต้องจ้าเราก็ต้องมีความขยันด้วยนะขยันหาข้อมูลนะคะ ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีถูกต้องเลย นะคะ เป็นนักประชาสัมพันธ์แล้วแบบหน้างอคอหักอย่างเงี้ย ไม่ยิ้มไม่แย้มอย่างเงี้ยไม่ work ค่ะต้องยิ้มแย้มต้องทักทายโอภาปราศัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะตางบอกว่าต้องมีทักษะการพูดจริงอย่างแรงค่ะตางขา ต้องมีทักษะการพูดค่ะต้องพูดสามารถพูดแล้วพูดอมยิ้มไปด้วยพูดแล้วทำให้คนฟังอ่ะชื่นชมกับใบหน้ากับถึงแม้จะไม่ใช่เป็นคนสวยนะ ไม่ใช่เป็นคนหล่อนะแต่การพูดทำให้คนคนนั้นดูมีเสน่ห์ขึ้นได้นะคะอย่างครูจอยอย่างเงี้ยครูจอยก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้สวยนะคะแต่เวลาครูจอยพูดอย่างเงี้ยเราก็จะมีคนฟังแล้วก็จะแบบมีคนอมยิ้มไปกับเราอย่างเงี้ยนะคะ ขี้เล่นขี้หยอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นบุคลิกที่ ดีนะคะ มีไหวพริบรินรดาบอกว่าต้องมีไหวพริบ อันนี้จริงอย่างแรงเลยค่ะคุณลูกขา เพราะหลายๆครั้งเนี่ยนะคะ PR จะต้องเจอสถานการณ์ที่แบบ เฮ้ย ไม่อยู่ในสคริปต์อ่ะ เฮ้ย ต้องทำไงอ่ะ เราก็ต้องแก้ไขปัญหาภายในเสี้ยววินาทีอ่ะ ถ้าเราไม่แก้ไข ถ้าเราไม่ปิดประโยคด้วยคำนี้อย่างเงี้ย ทุกคนก็จะนิ่งหมดเลย แล้วก็จะจ้องเราอย่างคนเดียวอย่างเงี้ย ดังนั้น เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งด้วยนะคะ ก็ประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่แย่ๆนะ มันก็จะสอนเราทุกครั้งเลย ทำให้เราแกร่งขึ้น แกร่งขึ้น อย่างครูจอยจับไมค์ในแต่ละครั้งอย่างเงี้ย บางทีครูจอยก็โดนด่านะ โดนด่าทางคำพูดก็มี โดนแบบเคาะโพเดียม แล้วก็ด่าก็มี แล้วก็โดนด่าทางสายตาก็มี หรือโทรไลน์มาด่าอย่างงี้ก็มี <laughs> แล้วไงอ่ะ ทุกอย่างเป็นประสบการณ์หมดเลยนะคะ ครูจอย ตอนนั้นถามว่าตอนนั้น ตอนวินาทีนั้นครูจอยโกรธไหม ก็ครูจอยก็เป็นมนุษย์อะเนาะ ก็โกรธนะ แต่แป๊บเดียวอ่ะ แป๊บเดียวก็คือคุมสติได้ เราก็คุยต่อ พูดต่ออย่างเงี้ยนะคะ เราจะมาโกรธฟัดเหวี่ยง แล้วก็เราถือไมค์อยู่ใช่ไหม เวลาครูจอยโกรธแล้วเสียงมันจะแข็งใช่ไหม มันก็ไม่ดีใช่ไหมคะ คนที่ฟังเราเขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความโกรธนี้เลยอย่างเงี้ย แล้วเขาต้องทนฟังเสียงแข็งๆของเราอย่างเงี้ย มันก็สงสารเขาเนาะ ท้ามนวันบอกว่าต้องมีความสามารถในการวางแผนด้วยค่ะ จริงค่ะ หลังๆเนี่ยครูจอยจะ เขียนสคริปต์ แบ่งออกเป็น2ช่อง ช่องแรกเนี่ยครูจอยจะวางระบบก่อนว่าเวลาเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่ คอลัมน์ที่2เนี่ยครูจอยจะเขียนเป็นสคริปต์เหมือนกับสคริปต์แนวกว้าง ภาพกว้างนะคะ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น แล้วคอลัมน์ที่3เนี่ยครูจอยจะเขียนบทพูด ประสบการณ์มันสอนทำให้ครูจอยต้องทำออกมาเป็น3คอลัมน์ นะคะ ประสบการณ์เนาะ เมื่อก่อนเนี่ย <laughs> ได้แค่กำหนดการแล้วก็ไม่เตรียมอะไรเลยจ้า เป็นสาวมั่นไง ธิดาเป็นสาวมั่น แล้วธิดาก็เจอแบบ ถล่มทลายนะคะ ทั้งแบบครูที่เขาเก่งภาษาเนาะ เขาก็จะคอมเมนต์เราแบบ คอมเมนต์ทั้งต่อหน้าทั้งลับหลังอย่างเงี้ย ว่าคอมเมนต์แรงๆอ่ะ <laughs> ก็ช่างมันเถอะอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ ดังนั้นต้องวางแผน การวางแผนการเตรียมพร้อมจะทำให้เกิดความ error น้อย ไม่ใช่ว่าไม่เกิดเลยนะ มันเกิดทุกงานแหละความ error นะคะ กริยามารยาทดีจ้า เรียบร้อย ยิ้มแย้มแจ่มใส อันนี้ถูกต้องนะคะ กริยามารยาทดี รู้จักกาลเทศะนะคะ รู้จักกาลเทศะ จะเห็นว่า ถ้าเกิดว่าครูจอยต้องต้อนรับแขกผู้ใหญ่ ครูจอยจะใส่สูทนะคะ ใส่สูทแล้วก็ ใส่เสื้อข้างในสูทเนี่ย เป็นเสื้อติดกระดุมที่ ปิดคอปิดอะไรอย่างเงี้ยหน่อย แต่ถ้าเกิดว่า เป็น PR ในค่ายอย่างเงี้ยเป็นพี่ค่ายครูจอยก็จะใส่กางเกงแนวห้าวๆแล้วก็ภาษาที่ใช้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปก็คือการรู้จักกาลเทศะนั่นเองนะคะเป็นเรื่องที่ พึงควรกระทำนะคะ เด็กๆเข้าใจแหละเด็กๆเข้าใจว่านักประชาสัมพันธ์ที่ดีต้องเป็นอย่างไรนะคะในที่สำคัญครูจอยอยากจะฝากอีกนิดนึงนะคะฝากอีกเรื่องนึงที่ยังไม่มีใครกล่าวถึงในเรื่องนี้นั่นก็คือ นัก PR นะคะนัก PR หรือ PR หรือ นักประชาสัมพันธ์ในองค์กรที่ดีเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี แต่ไม่ใช่ปกปิดข้อมูลความจริง ไม่ใช่สตอนะลูกแต่ เราต้องใช้คำพูดให้มีศิลปะ ทำให้คนที่บาดหมางใจกันอยู่ ให้เขากลายเป็นเฉยๆ ไม่หมางใจกันละ หรือให้เขากลายเป็นรู้สึกดี ทำได้สองแบบนะคะ พูดให้เขา กลับมาเฉยๆ กับอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาไม่พอใจ หรือเราเป็นตัวกลางพูดให้เขารู้สึกดีกับอีกฝ่ายหนึ่งเลยคือจากหน้ามือเป็นหลังมือหลังมือเป็นหน้ามือเลย สิ่งนี้ครูจอยขอเรียกมันว่าเป็นศิลปะ ในการพูดค่ะ มันไม่ใช่แค่ทักษะง่ายๆที่ใครๆก็ฝึกกันได้นะ มันคือศิลปะการเรียบเรียงถ้อยคำที่สามารถโน้มน้าวจิตใจคนเปลี่ยนเรื่องร้ายเป็นเรื่องดีได้นี่คือสุดยอดของนักประชาสัมพันธ์ค่ะ โอเคไหมเนาะอ้าวครูจอยปูมาซะเยอะซะแยะเลยวันนี้ครูจอยมีงานให้ลูกๆทำนะคะ ครูจอยมีโจทย์ให้เด็กๆตามนี้ค่ะ ครูจอยมีโจทย์ให้เด็กให้น้องๆตามนี้นะคะ อุ้ยมีใครส่งอะไรมาอ๋อสุภกิจค่ะ ครูจอยมีโจทย์ให้ ลูกๆนักประชาสัมพันธ์มืออาชีพทุกคนค่ะ โจทย์คือว่า ถ้าเราต้องประชาสัมพันธ์ให้กับทางนักเรียน ก็คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราอะค่ะ แล้วก็ทางผู้ปกครองของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราอะ ทราบเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆของโรงเรียนเราอะค่ะ เราอยากที่จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องอะไร และเราจะใช้ช่องทางใด YouTube เหรอ Facebook เหรอ Line เหรอ Twitter เหรอ TikTok เหรอ หรือ Instagram เหรอเราจะใช้ช่องทางใดเลือกมาช่องทางเดียว เนาะเลือกมาช่องทางเดียว เราจะอยากจะประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรเรื่องดีๆของโรงเรียนเราอ่ะ แล้วเราจะใช้ช่องทางใด นะคะ แล้วจะมีการพูดอย่างไรให้คนฟังรู้สึกว่า โห จากคำเจ๋งอ่ะ คนฟังจบแล้วจะต้องรู้สึกแบบนี้ หุยจากคำดีว่ะ สุดยอดเลยอ่ะอย่างเงี้ย นะคะ งานมีแค่นี้ค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยส่งคลิปการพูดประชาสัมพันธ์ของตัวเองนะคะ ตามหัวข้อที่กำหนดเนี่ย เข้ามาในแชทกลุ่มค่ะ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนเลย นะคะ งานของวันนี้นะคะรับเฉพาะวันนี้วันเดียว นะคะรับเฉพาะวันนี้วันเดียวโอเคนะ มีคำถามอะไรไหมคะ มีคำถามอะไรไหม มีคำถามอะไรไหมคะ มีไหมเอ่ย
จอยคะ
คะ
อัดคลิปอธิบายเรื่องที่เราจะประชาสัมพันธ์หรือว่าอัดคลิปอธิบายว่าเราจะประชาสัมพันธ์ยังไง
อัดคลิปเรื่องที่เราอยากจะประชาสัมพันธ์ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สืบเนื่องมาจากว่าช่วงเนี้ยนะคะครูจะรู้สึกว่ากระแส คน ที่เป็น ครูจะไม่ทราบว่าเป็นใครนะคะ เขาโจมตีเราเหลือเกินทั้งใน Twitter ทั้งใน Instagram เนาะหรือแม้แต่ Messenger อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในองค์กรเรามันไม่ได้ ใช้คำว่าเน่าเฟะไหม โรงเรียนเรามันไม่ได้เน่าเฟะขนาดนั้น มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นแต่เขาเหมือน ใช้คำพูดกับทัศนคติของเขา มาตัดสินหลายๆเรื่องอย่างเงี้ยค่ะครูจอยเข้าไปอ่าน ก็อ่าน แล้วก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเราจะคิดในมุมกลับกันเราคิดในมุมดีๆล่ะโรงเรียนเรามีเรื่องราวดีๆก็เยอะเหมือนกันนะแล้วถ้าเด็กๆในฐานะตัวแทนของโรงเรียนเด็กๆอยากที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องอะไร นะคะประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโรงเรียนจากคำคณาธรของเราเอาสักเรื่องเดียวก็พอค่ะนะคะเอาสักเรื่องเดียวก็พอความยาวของคลิป ความยาวของคลิปเอาไม่เกิน2นาทีนะคะเนาะ ส่งคลิปยาวไม่เกิน2นาที ยาวไม่เกิน2นาทีนะคะ นานกว่านั้นจะฟังและน่าเบื่อค่ะ ดังนั้นขอยาวไม่เกิน2นาที ก็อยากประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรล่ะ เรื่องดีๆนะคะ เรื่องดีๆ แล้วก็เด็กๆส่งมาให้ในกลุ่มนะคะ มีคำถามอีกไหมคะเด็กๆ
ส่งในกลุ่มใช่ไหมคะไม่ใช่คลาสรูมใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ใช่คลาสรูมค่ะ เราจะได้เห็นไอเดียของแต่ละคนไปด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่งในคลาสรูมส่งในคลาสรูมก็ครูจะเห็นคนเดียว เราเหมือนไม่ได้แชร์กันเนาะ ส่งในกลุ่มแชท Messenger จ้ะ ส่งในแชทกลุ่ม Messenger มีคำถามอีกไหม มีคำถามอีกไหมคะ งั้นไม่มีคำถามแล้วครูจอยขอ stop share นะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนะคะ วันนี้นะคะ ให้ส่งคลิปยาวไม่เกิน2นาทีนะคะ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องดีๆของโรงเรียนจักรคำคณาทรค่ะ เลือกมาสักหนึ่งเรื่อง โรงเรียนเรามีเรื่องดีๆเยอะแยะมากมาย แต่ส่งมาแค่เรื่องเดียวนะคะ ความยาวไม่เกิน2นาทีเนาะ แล้วเด็กๆจะเอาไปลงใน Instagram ลงใน Twitter ลงในTikTok ลงในอะไรแล้วแต่เด็กๆนะคะ แล้วเด็กๆ Copy Link นั่นน่ะ ส่งเข้ามาในกลุ่มให้ครูจอยดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆประชาสัมพันธ์ในเรื่องใดเนาะ ส่งลิงก์ที่เด็กๆประชาสัมพันธ์ไปช่องทางนั้นๆนะคะ Copy Link เข้ามาส่งเข้ามาในกลุ่ม Messenger เราเนาะ งานวันนี้นะคะ งานวันนี้ ไม่ต้องคิดเยอะลูก โรงเรียนเรามีเรื่องดีๆตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้มีใครบ้าง มีทั้งหมด 11 ลบครูจอยครูเลียบไปเป็น9 มีเข้ามา9คนนะคะ มีเข้ามา9คน โอเค มา ก่อนออกห้องนะคะ งั้นครูจอยจะปล่อยเลยนะคะ งั้นก่อนออกห้องมาส่งหัวใจให้กันหน่อยเร็ว วันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะ จุ๊บจุ๊บ ส่งหัวใจให้กันหน่อยเร็วก่อนออกห้อง <laughs> ส่งหัวใจมารัวๆจ้า สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ <laughs> ใครไม่มีคู่ก็บอกรักครูก็ได้นะ <laughs> โอเคไหม เออ มีส่งดอกไม้แดงมาให้ด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน ครูจะรอดูงานเด้อ ครูเลียบอะไร ATK เขาให้ส่งหัวใจมาส่งกล่อง ATK ทำไม <laughs> รักใครให้ส่งผล ATK ที่เป็น1ขีด <laughs> รักใครกรุณาส่งผล ATK ที่เป็น1ขีดให้ <laughs> แปลว่าฉันปลอดภัยต่อเธอ
แกฉันไม่กล้าผ่านคนเดียวอ่ะกลัว
โอ้ไม่ยากเทมิยังทำเองเลยเธอ แล้วมันไ
ต้องผ่านกี่ข้างทั้งสองข้างเลยเหรอ
ม่เจ็บเหมือนตอนนุ่มนิ่มทำให้เรานะเพื่อน
เหรอ
ใช่ เพราะเราจะรู้ว่าตรงไหนที่เราเจ็บแล้วเราจะหยุดก่อนแล้วเราก็จะพันต่อเว้ย เทมิยังทำเองเลย
อืม มันจะฮัดเชยไหมอ่ะ
เทมิก็ทำเอง
มันจะจามไหม
จะจามไหม ก็ถ้าใส่เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่จามค่ะ
เออ
แต่ถ้าถอดเข้าถอดออกเงี้ย คือแบบ โอ๊ยเจ็บจังเลยแล้วก็ถอดออกเงี้ย มันจะจาม
อ๋อเหรอ
อะไร อืม
วันนี้ฉันยังไม่ได้ตรวจเลยไง
โอ้ก็ทำซะ
กลัว
กลัวอะไรล่ะโอ้ย
กลัว
<laughs> มีมี่จะถามอะไรครูจอยไหม ตางจะถามอะไร ก้ามปูจะถามอะไรครูจอยไหม ครูจอยจะสต็อปแล้ว
อยากเห็นครูเลียบตรวจค่ะ
อยากเห็นครูเลียบแยงจมูก
เยอะ
เอาเลย
ก้านยาวด้วยนะ
ลุย มันไม่ใช่เข้าสุด
เอ้ย
ถ้ามันรู้สึกว่าแตะที่ตรงนี้แล้วอ่ะ ถ้ามันรู้สึกกึกอย่างเงี้ย มันก็คือพอ
มันขึ้นไปตั้งไหนเอาลงข้างล่างใช่ไหม
มันก็เข้า ไปตรงนี้ แล้วก็อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยถ้ามันกึก
มันจะลงข้างล่างใช่ไหม
ใช่มันจะลงข้างล่าง มันจะกึกอย่างเงี้ย แล้วก็พอ
โอ้
มันไม่ใช่เจ็บ ไอ้นิ่มทำยังว่าเจ็บ ฉันทำเองไม่เห็นจะเจ็บเลย ฉันทำตั้งหลายรอบอ่ะ
พี่นุ่มนิ่มทำเจ็บขึ้นเรื่อยๆค่ะครู
เออ นั่นดี ตั้งแต่นี้ไปครูจะทำเองแล้ว <laughs> พอโดนกักตัวแล้วไม่มีใครทำให้เนาะ ก็พยายามดูคลิป แล้วก็ลองทำเอง
อืม
ปรากฏว่า เฮ้ย ไม่เจ็บอ่ะมึง เออ จริง